นะคะ ข้อต่อไปข้อ สิบห้า ตัวนี้จะเป็นการแจกแจงที่ชื่อว่า chi square แล้วนะคะ วิธีการเขียน chi square ก็คล้ายๆตัว x เนาะแต่หางยาวกว่า square ก็คือยกกำลังสองนั่นเองนะคะ ซึ่งการแจกแจงแบบ chi square ตัวนี้นะ มันจะมีลักษณะแตกต่างจาก T นะคะ แล้วก็การแจกแจงแบบ Z ตรงที่มันจะมีลักษณะเบ้นะคะ ไม่สมมาตรนะะรูปร่างก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าเบ้ขวานะคะ สอบไปในบทที่หนึ่งหลายคนยังตอบผิดนะ ถ้าเบ้มาด้านขวามือเนี่ยนะคะ มีบางส่วนมาขวามือเรียกว่าเบ้ขวานะอ่ะตัวนี้สัญลักษณ์ที่ใช้นะคะ มันก็จะเป็น chi square นะคะอ่ะแล้วก็จะห้อยด้วย degree of freedom นะคะ ก็คือ สิบห้า นะ แล้วก็จะหาความน่าจะเป็นก็คือ alpha เป็นพื้นที่ฝั่งขวามือเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่า ความน่าจะเป็นที่ x เนี่ยจะมากกว่า สี่จุดหกศูนย์หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ให้หาค่านี้ มากกว่า สี่จุดหกศูนย์หนึ่ง อ่ะ ครูสมมุตินะ ครูก็ไม่รู้ว่า สี่จุดหกศูนย์หนึ่ง มันอยู่ตรงไหนนะคะ ครูสมมุติว่าอยู่ตรงนี้ สี่จุดหกศูนย์หนึ่ง อาจจะไม่ถูกก็ได้นะ แต่เราทราบว่าค่า chi square เนี่ยไม่มีติดลบแน่นอน มันเริ่มที่ศูนย์นะคะ จุดเริ่มต้นมันคือที่ศูนย์ไปจนถึง infinity นะ อ่ะ ให้หาพื้นที่มากกว่าก็คือพื้นที่ด้านนี้นะคะ ว่าตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปเปิดตาราง chi square ตาราง chi square ก็จะอยู่ถัดจากตาราง T นะคะ หน้า สิบเก้า นะคะ อ่ะ สี่จุดหกศูนย์หนึ่ง นะคะ degree of freedom เมื่อสักครู่นี้ degree of freedom สิบห้า นะคะ อยู่นี่ degree of freedom สิบห้า นะคะ อ่ะ เราก็จะได้ แล้วก็เวลาเปิดนะคะ ด้านคอลัมน์ที่หนึ่งตัวนี้เหมือน T เลยเป็น degree of freedom นะคะ degree of freedom สิบห้า นะคะ ก็จะอยู่ที่นี่นะคะ degree of freedom สิบห้า อ่ะ แล้วก็ให้หาตัวที่ใกล้เคียงกับ สี่จุดหกศูนย์หนึ่ง อ่ะ มีตัวนี้ สี่จุดหกศูนย์หนึ่ง นะคะ เปิดขึ้นไปข้างบนเจอ อัลฟา ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า อัลฟาเนี่ยมันคือพื้นที่ขวามือเสมอตรงนี้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นค่าที่เปิดได้ก็คือพื้นที่ขวามือ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า ตัวนี้ก็คือ สี่จุดหกศูนย์หนึ่ง ถ้าเทียบกับรูปของเราตัวนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งรูปครูถูกต้องด้วย เพราะว่ามีพื้นที่เยอะนะคะ มากกว่าครึ่งหนึ่งก็เป็นพื้นที่ใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า นะคะ อ่ะ ดูต่อไปนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ ง่ายๆนะคะอันนี้ของ chi-square ดูอีกสักตัวหนึ่งนะคะอ่ะดูข้อ สิบห้าจุดสาม ก็ได้ chi-square อยู่ระหว่างสองค่านี้นะคะ อยู่ระหว่าง สามอยู่ระหว่างเจ็ดนะคะ เจ็ดจุดสองหกหนึ่ง กับ สามสิบสอง จุดแปดศูนย์หนึ่ง อ่ะไปดูดีกรีไปดูค่า chi-square นะคะที่ degree of freedom เดิมคือสิบห้า นะคะมีค่าไหนบ้างที่เท่ากับตัวนี้ ก็พบว่ามี เจ็ดจุดสองหกหนึ่ง อยู่นี่ นะคะ เจ็ดจุดสองหกหนึ่ง มองขึ้นไปเจอพื้นที่คือ ศูนย์จุดเก้า นะคะก็คือพื้นที่ด้านขวามือทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็เทียบได้ว่าพื้นที่นะคะขวามือทั้งหมดนะก็คือตั้งแต่ตรงนี้ออกไปเลยไม่ใช่แค่ตรงกลางนี้นะทั้งหมดเลยขวามือ นี่ก็คือ ศูนย์จุดเก้าห้า ต่อไปหาเลขสามสิบสองจะพบว่าในตารางนี้ไม่มีเลขสามสิบสองที่ degree of freedom สิบห้า เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราดูตารางถัดไป chi-square จะมีสองตารางนะคะ ที่ degree of freedom เดิมสิบห้า นะคะตัวนี้ หาค่าสามสิบสองนะคะ อ่าสามสิบสองอยู่ตรงนี้ สามสิบสองจุดแปดศูนย์หนึ่ง ลากขึ้นไปเจออัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ก็คือพื้นที่ขวามือก็คือตรงนี้นั่นเอง ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า พื้นที่ตรงกลางตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ก็มีค่า ศูนย์จุดเก้าห้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นั่นเองนะคะเป็นคำตอบ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของ chi-square นะคะ มาดูข้อ สิบหก นิดนึงนะคะ ว่ามันเป็นค่าอะไรบ้างอ่ะลองเอาเป็น ไหนดี อ่ะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ chi-square ที่หนึ่งลบอัลฟา degree of freedom ยี่สิบแปดอัลฟามีค่าจุดศูนย์ห้าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ chi-square ที่หนึ่งลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะซึ่งก็คือ chi-square ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า degree of freedom ยี่สิบแปด นี้ก็ไปเปิดตารางได้เลย นะคะ ศูนย์จุดเก้าห้า ศูนย์จุดเก้าห้า อยู่ตารางแรกนะคะ degree of freedom ยี่สิบแปด มีไหมยี่สิบแปด อ่ะมีนะคะ degree of freedom ยี่สิบแปด อยู่นี่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะแถวที่สามจากด้านหลัง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สิบหกจุดเก้าสองแปด ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่า degree of freedom เนี่ยพอมันมีค่ามากๆเช่นที่สามสิบ มันจะกระโดดไปที่สี่สิบเลยกระโดดไปที่ห้าสิบเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่มี degree of freedom ทุกตัวเนาะเพราะฉะนั้น degree of freedom ถ้าเราได้ ค่ามันใกล้เคียงตัวไหนแล้วก็เปิดที่ตัวนั้นนะคะอย่างเช่น degree of freedom เป็นสามสิบสอง คุณก็เปิดที่สามสิบก็ได้นะคะ เอาตัวใกล้เคียงก็พอนะ อ่ะดู chi square อีกสักข้อหนึ่งนะคะ ข้อ สิบเจ็ด นะคะ ให้หาค่า k นะคะ เอาอันนี้เลยก็ได้ค่า สิบเจ็ดจุดสาม นะคะ ที่ degree of freedom สิบเก้า degree of freedom สิบเก้า เขาบอกว่าความน่าจะเป็นนะคะที่ x เนี่ยจะอยู่ระหว่างค่า k กับระหว่างค่า สามสิบหก มีพื้นที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะเป็นค่า k ของครูค่า k ค่า สามสิบหกจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ ตรงนี้มีพื้นที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ อยากรู้ว่าค่า k เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ เราก็ไปเปิดตารางที่ degree of freedom สิบเก้า นะคะ มีตัวไหนที่มีค่าใกล้เคียง สามสิบหก degree of freedom สิบเก้า นะคะ อยู่ตรงนี้ สิบเก้า สามสิบหก ไม่มีเลยตารางนี้นะคะ ลองไปดูตารางถัดไปนะคะ degree of freedom สิบเก้า อยู่ตรงนี้นะคะ degree of freedom สิบเก้า มีค่าไหนเท่ากับ สามสิบหก บ้างมีไหมใกล้เคียงอ้าวมีค่านี้นะคะ สามสิบหกจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ก็โยกขึ้นไปข้างบน เจออัลฟา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อัลฟาตรงนี้ก็คือพื้นที่ด้านขวามือของค่าที่เราเปิดเสมอ เพราะฉะนั้นก็คือพื้นที่ตรงนี้มีค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่าได้ละเพราะฉะนั้นค่า k ของเราคืออะไร k ของเราก็คือค่า chi square ที่ห้อยด้วยพื้นที่ขวามือทั้งหมด พื้นที่ขวามือทั้งหมดของค่า k ก็คือพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ chi square ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง degree of freedom สิบเก้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ไปเปิดที่ degree of freedom สิบเก้า ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ลากมาเจอกันก็ได้ค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดสองศูนย์สี่ อันนี้ก็คือเป็นการแจกแจงแบบ chi square นะคะ